หมึกบดจ้า
เฮ้ยพี่ผมเหมาหมดเลย
เฮ้ยเหมาหมดเลยเหรอ
หมดบึก
หมดบึกก็หมึกบดกวนตีนทำไมเนี่ย
ไม่ได้กวนตีนอยากกิน
กินแถวไหน
แถวบ้าน
ดีเลยอย่าลืมป้อนอากงนะแกฟันไม่มี
เฮ้ยรู้จักกงผมเหรอ
กูครับเฮ้ยจะเอาแถวไหนเรามี40 50 60
เอา40แล้วมาตัดครึ่งเหลือ20ได้ไหม
มึงเป็นคนยังไงเนี่ยให้เขาไปตัดครึ่งกูไม่ขายกูมี40เอ้
ปั่นเนี่ย
ยอย่าจับไม่ซื้อเนี่ยอย่าจับเอ้ย
เอา
ไม่แดกไม่แดกจะแดกไม่แดก
แดก
40 50 60เอาอะไร
เอา40แต่ตัดครึ่งเหลือ20
กูไม่ขาย
เฮ้ยจะเอา20ไม่ได้จะเอา40ตังค์พอที่ไหนอ่ะโอ้ยขายหน่อยก็ไม่ได้อะไรว่างแค่นี้พี่
เฮ้ยอะไร
พาวให้เลยเนี่ยหมึกบดแถวไหนเนี่ย
แถวบ้านนี่เซเว่นอีเลฟเว่น20 บาทจบ
จริงป่ะ
เจ๊งเนี่ยหมึกบดเบนโตะ20 บาทอร่อยนุ่มชุ่มน้ำจิ้ม
คุยกับใครอ่ะ
ไม่มีคนดูเฮ้ยครับซื้อเซเว่นใกล้ๆเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
กินหมึกบดรถเข็นงบ20ต้องเบนโตะเท่านั้นที่ให้ได้ อร่อยนุ่มชุ่มน้ำจิ้ม